สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นป.5 ที่น่ารักทุกคนกลับมาพบกับครูอีกแล้วนะคะในวิชาคณิตศาสตร์สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันเรื่องการหาค่าประมาณทศนิยม ให้เป็นจำนวนเต็มค่ะ ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปเรียนรู้บทเรียนกันเลยดีกว่าค่ะ นักเรียนคะสำหรับการหาค่าทศนิยมเป็นจำนวนเต็ม คืออะไร ก็คือการที่เราจะทำเลขที่เป็นทศนิยมนี้ให้กลายเป็นจำนวนเต็มที่ไม่มีทศนิยมนั่นเอง ทศนิยมนี้อ่านว่าอะไรคะ 12.3 อ้าว ถูกต้อง 12.3 นักเรียนลองคิดสิคะว่า 12.3 อยู่ระหว่างจำนวนเต็มอะไรกับอะไร มาดูเส้นจำนวนนี้จะอาจจะเข้าใจมากขึ้น อยู่ระหว่างจำนวนเต็ม 12 กับ 13 ค่ะ เพราะระหว่างเลข 12 กับเลข 13 นั้น มีจำนวนที่เป็นทศนิยมเยอะแยะมากมายเลยค่ะนักเรียน ซึ่งเราเนี่ยจะไม่คุ้นใช่ไหมคะ เพราะเรานับเลข 12 แล้วก็ไป 13 เลย จริงๆแล้วระหว่างเลข 12 กับ 13 จะมี 12.0 ก็คือ 12 นั่นเอง 12.1 12.2 12.3 12.4 และ 12.5 ซึ่งอยู่ตรงกลางนะคะ 12.5 12.6 12.7 12.8 12.9 ไม่ใช่ 12.10 นะคะ เมื่อ 12.9 แล้วก็กลายเป็น 13.0 หรือ 13 นั่นเองค่ะ คราวนี้จำนวน 12.3 อยู่ตรงไหนคะ นี่อยู่ตรงนี้ค่ะ ครูถามว่าถ้าเราจะประมาณค่า จำนวน 12.3 นี้ให้กลายเป็นจำนวนเต็ม นักเรียนว่ามันใกล้ เต็มเต็ม 12 หรือใกล้เต็มเต็ม 13 มากกว่ากันคะ อ่ะ บางคนรู้แล้ว ใกล้เต็มเต็ม 12 มากกว่าตวง ดังนั้นพี่โยก็จะวิ่งไปหาตัวที่ใกล้กว่าก็คือ 12 นั่นเอง นั่นหมายความว่า ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มของ 12.3 ก็คือ 12 นั่นเองค่ะนักเรียน พอจะเข้าใจแล้วใช่ไหมคะเอาลองอ่านเทคนิคตรงนี้หน่อยค่ะ ถ้าเลขโดดในหลักส่วน 10 หลักส่วน 10 ก็คือทศนิยมตำแหน่งที่ 1 ก็คือเลข 3 ตัวนี้ น้อยกว่า 5 ให้ปัดทิ้ง เลข 3 น้อยกว่า 5 ไหมคะ น้อยกว่า 5 ค่ะ ให้ปัดทิ้งคือการตัดทิ้งไปเลยค่ะ ตัดทิ้งไปแล้วก็จะเหลือ 12 อย่างเดียวนั่นก็คือคำตอบค่ะ 12.3 มีค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มคือ 12 ดูข้อต่อไปนะคะ 12.8 12.8 ก็อยู่ระหว่าง 12 กับ 13 อยู่ตรงนี้ ถามว่าพี่โยก นักเรียนว่าพี่โยกจะโยกไปทาง 12 หรือ 13 คะ พี่โยกต้องโยกไปทาง 13 ค่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า 12.8 มีค่าใกล้เคียง 13 มากกว่า 12 นะคะ มากกว่า 12 ดังนั้นค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มของ 12.8 ก็คือ 13 นั่นเองนะคะ ก็วิ่งไปทางที่มากกว่า อ้าว ต่อไปค่ะ ถ้าจำนวนนี้ล่ะคะ 12.5 อยู่ตรงไหนนะ อยู่ตรงนี้ไงคะนักเรียน 12.5 เมื่อกี้ครูบอกว่ามันอยู่ตรงกลางเลยใช่ไหม เอ๊ะ ถ้าให้นักเรียนประมาณหรือให้นักเรียนคิดระหว่างนักเรียนจะวิ่งไปหา 12 กับวิ่งไปหา 13 หรือถ้าเกิดว่าครูบอกว่านักเรียนได้คะแนน 12.5 คะแนนนะ นักเรียนอยากจะให้ครูประมาณเป็นให้นักเรียน 12 คะแนน หรือให้นักเรียน 13 คะแนนดี หลายคนบอกว่าอยากได้ 13 มากกว่าค่ะครู เพราะว่ามันจะเพิ่มขึ้น ใช่แล้วค่ะ ถ้าเกิดว่าจำนวนที่เป็นทศนิยมที่อยู่กึ่งกลางพอดี 0.5 นั่นเอง ให้เป็นข้อตกลงว่าจะวิ่งไปหาจำนวนที่มากกว่าเสมอ ดังนั้น 12.5 มีค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มคือ 13 นั่นเองค่ะเด็กๆ พอจะเข้าใจแล้วใช่ไหมคะ ลองอ่านตรงนี้ค่ะ หลักส่วน 10 มากกว่า หรือเท่ากับ 5 อันนี้หลักส่วน 10 ก็คือทศนิยมตำแหน่งที่ 1 มากกว่าหรือเท่ากับ 5 อันนี้มากกว่าหรือเท่ากับ 5 ก็คือเท่ากับ 5 นั่นเองใช่ไหมคะ ให้ปัดเลขหน้าขึ้น เลขหน้าก็คือเลขที่อยู่ข้างหน้าหลักส่วน 10 ค่ะ ก็คือเลข 2 ก็กลายเป็นเลข 3 กลายเป็น 13 ค่ะ นี่ไงคะ คำตอบก็คือ 13 ดังนั้นนักเรียนจะต้องตอบว่า 13 นะคะ ไม่ต้องตอบ 13.0 นะคะ เพราะเขาอยากให้เป็นจำนวนเต็ม ดังนั้นไม่ต้องมีจุดทศนิยม ถ้าพอจะเข้าใจแล้ว ลองมาสรุปหลักการหาค่าประมาณทศนิยมเป็นจำนวนเต็มกันค่ะ อันดับแรก ให้นักเรียนดูทศนิยมตำแหน่งที่ 1 หรือว่าหลักส่วน 10 นั่นเอง ก็คือตัวเลขที่อยู่หลังจุดนะคะ ตัวที่ 1 ถ้าน้อยกว่า 5 ให้ปัดทิ้ง ย้ำนะคะ ถ้าเลขหลังจุดตำแหน่งที่ 1 น้อยกว่า 5 ให้ปัดทิ้ง อย่างเช่น 8.2 เป็นไงคะ 2 น้อยกว่า 5 ให้ปัดทิ้งหรือตัดทิ้งไปเลยค่ะ คำตอบก็จะเท่ากับ 8 นั่นเองนะคะ เป็นจำนวนเต็มนะคะ ไม่ต้องเขียน 8.0 นะคะ ให้เขียน 8 ไปเลย ในกรณีที่ถ้า มากกว่าหรือเท่ากับ 5 ให้ปัดเลขหน้าขึ้นแบบนี้ ดูตำแหน่งที่ 1 ทศนิยมตำแหน่งที่ 1 คือเลข 7 เป็นไงคะ เลข 7 มากกว่า 5 ให้ปัดเลขหน้าขึ้นจาก 12 ก็กลายเป็น 13 แบบนี้นะคะ เราลองมาดูโจทย์การหาค่าประมาณทศนิยมเป็นจำนวนเต็ม 10 ข้อนี้ดีกว่าค่ะ นักเรียนดูนะคะ เขาอยากจะให้เปลี่ยนทศนิยมที่เห็นนี้ให้กลายเป็นจำนวนเต็มค่ะ หลักการเมื่อกี้ให้ดูทศนิยมตำแหน่งที่ 1 อยากเปลี่ยนทศนิยมให้เป็นจำนวนเต็ม ให้ดูทศนิยมตำแหน่งที่ 1 ตำแหน่งที่ 1 คือเลข 2 เลข 2 น้อยกว่า 5 ให้เราปัดทิ้ง ปัดทิ้งคือตัดทิ้งไปเลยค่ะ ดังนั้นข้อนี้ตอบ 1 นี่ 1.245 มีค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มก็คือเลข 1 เลยค่ะ ต่อไป 6.809 ให้ดูทศนิยมตำแหน่งที่ 1 เพื่อประมาณเป็นจำนวนเต็มนะคะ 8 เป็นไงคะ มากกว่า 5 ให้ปัดเลขหน้าขึ้น อ้าว จาก 6 ก็กลายเป็น 7 ค่ะ ตัวหลังไม่ต้องสนใจเลยนะคะ เราจะให้เป็นจำนวนเต็ม ต่อไปค่ะ ข้อที่ 13 ดูตามนะคะ แล้วก็ตอบคำถามตามไปด้วย 13.795 อยากจะเปลี่ยนทศนิยมให้เป็นจำนวนเต็ม ให้ดูทศนิยมตำแหน่งที่ 1 ค่ะ ทศนิยมตำแหน่งที่ 1 คือเลข 7 เลข 7 มากกว่า 5 ให้เราปัดเลขหน้าขึ้น ก็คือปัดเลข 3 นี้ จาก 13 ก็กลายเป็น 14 นั่นเองค่ะ ตัวหลังก็ไม่ต้องไปสนใจเลย คือเราปัดขึ้นแล้ว เพราะ 13.795 ถ้านึกถึงเส้นจำนวนเมื่อกี้มันก็คือจะใกล้เคียง 14 มากกว่านะคะ ต่อไปค่ะ 15.164 อยากทำเป็นจำนวนเต็มให้ดูทศนิยมตำแหน่งที่ 1 ค่ะ คือเลข 1 เลข 1 เป็นยังไงคะ น้อยกว่า 5 ให้เราปัดทิ้ง ปัดทิ้งก็คือตัดทิ้งไปเลยค่ะ ดังนั้นข้อนี้ตอบ 15 ต่อไปค่ะ 21.789 ค่าประมาณอยากจะให้ทำเป็นจำนวนเต็มต้องดูทศนิยมตำแหน่งที่ 1 ตำแหน่งที่ 1 คือเลข 7 เลข 7 เป็นยังไงคะ เลข 7 มากกว่า 5 ให้ปัดเลขหน้าขึ้นปัดเลขหน้าขึ้นก็คือปัดเลข 1 ขึ้น จาก 1 ก็กลายเป็น 2 ดังนั้นจาก 21.789 ก็กลายเป็น 22 นั่นเอง ต่อไป 29.501 เด็กๆ ครูต้องขีดเลขอะไรคะ เลข 5 ค่ะ เพราะเป็นทศนิยมตำแหน่งที่ 1 เลข 5 พอดีอยู่ตรงกลางเลย เมื่อกี้ครูบอกว่าทำไมคะ อ้าว ต้องเพิ่มก็คือต้องปัดขึ้นนั่นเอง ปัดขึ้นคือปัดเลขหน้าขึ้นนะคะ อ้าว เลขหน้าคือเลข 9 จาก 9 ก็เลยกลายเป็น 10 ใส่ 0 ทด 1 จาก 29 ก็เลยกลายเป็น 30 นั่นเองนะคะ ต่อไป 34.266 บางคนพอจะดูออกแล้วว่าต้องดูเลข 2 ซึ่งเลข 2 ปัดทิ้ง ปัดทิ้งก็คือตัดทิ้งเลย ตัวหน้าเหมือนเดิมก็คือ 34 นั่นเอง 41.595 ดูทศนิยมตำแหน่งที่ 1 คือเลข 5 ปัดขึ้นหรือปัดทิ้งจ๊ะ ปัดเลขหน้าขึ้น อ้าว ปัดเลขหน้าก็คือเลข 1 ก็กลายเป็นเลข 2 เพราะ 5 มากกว่าหรือเท่ากับ 5 ให้ปัดเลขหน้าขึ้น กลายเป็น 42 นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ดูทศนิยมตำแหน่งที่ 1 คือเลข 1 นั่นเอง 1 ปัดขึ้นหรือปัดทิ้ง น้อยกว่า 5 ให้ปัดทิ้งง่ายๆ ก็คือ 76 เหมือนเดิมค่ะ นี่ ข้อสุดท้ายแล้ว 90.268 ง่ายอีกแล้ว ดูทศนิยมตำแหน่งที่ 1 คือเลขอะไรคะ เลข 2 อ้าว เลข 2 เป็นยังไง น้อยกว่า 5 ให้ปัดทิ้ง น้อยกว่า 5 ให้ปัดทิ้ง คำตอบก็คือ 90 นั่นเอง อ้าว เป็นยังไงจ๊ะเด็กๆ ตอบ 90 นั่นเองนะคะ อ่ะ น่าจะพอจะเข้าใจกันแล้ว ทบทวนใหม่นะคะ อยากทำทศนิยมให้เป็นจำนวนเต็ม ให้นักเรียนทำยังไงเอ่ย สังเกต ทศนิยมตำแหน่งที่ 1 ว่าทศนิยมตำแหน่งที่ 1 เนี่ยมากกว่าหรือน้อยกว่า 5 ถ้าทศนิยมตำแหน่งที่ 1 น้อยกว่า 5 แบบข้อนี้ให้ปัดทิ้งก็คือตัดตัวหลังทิ้งไปเลยค่ะ ก็คือตอบ 1 แต่ถ้าทศนิยม ตำแหน่งที่ 1 มากกว่าหรือเท่ากับ 5 ย้ำนะคะ มากกว่าหรือเท่ากับ 5 ให้ปัดเลขหน้าขึ้น ปัดเลขหน้านะ จาก 6 ก็ต้องกลายเป็น 7 และคำตอบของนักเรียนจะไม่มีจุดทศนิยม เพราะโจทย์บอกให้ประมาณเป็นจำนวนเต็มนั่นเองค่ะ อ้าว ต่อไปมาดูตัวอย่างที่เป็นโจทย์ปัญหากันบ้างดีกว่า เขาบอกว่าโจทย์บอกว่าบอกค่าประมาณของราคาน้ำผลไม้เป็นจำนวนเต็มนักเรียนอาจจะไปเจอในเซเว่นก็ได้ เจอว่า อ๋อ ปั๊มน้ำผลไม้ในเนี้ยคือราคา 67.50 บาท ถ้าแม่ถามประมาณเท่าไหร่นักเรียนจะตอบว่าไงคะ ประมาณเท่าไหร่ ประมาณเป็นจำนวนเต็มกันค่ะเด็กๆ เราก็จะประมาณเป็นจำนวนเต็มก็คือต้องดูทศนิยมตำแหน่งที่ 1 คือเลขอะไรคะ เลข 5 เลข 5 ทศนิยมตัวนี้มากกว่าหรือเท่ากับ 5 ให้ปัด เลขหน้าขึ้น จาก 67 ก็กลายเป็น 68 นั่นเอง บอกค่าประมาณความยาวของหนังสือเป็นจำนวนเต็ม อ้าว เป็นจำนวนเต็มก็ดูทศนิยมตำแหน่งที่ 1 คือเลข 2 เลข 2 น้อยกว่า 5 ให้ปัดทิ้งไปเลยค่ะ คำตอบข้อนี้ก็คือ 22 เซนติเมตรนะคะ โอเค เด็กๆ น่าจะเข้าใจบทเรียนกันแล้ว ถ้าไม่เข้าใจลองย้อนดูคลิปอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็ทำแบบฝึกหัดตามคำสั่งที่ครูมอบหมายให้ นักเรียนคะ ยิ่งฝึกยิ่งทำยิ่งเก่งนะคะ ทำเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายรูปส่งครูนะคะ นักเรียนชั้นป.5 ที่น่ารักทุกคน แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ